ตอบฉันเร็วเข้า
นี่เจ้าตานี่
เล็กน้อย เธออยู่ไหน ช่วยฉันด้วยคาน ฉันแย่แล้ว ฉันต่างหากต้องถามว่านายอยู่ไหน คาน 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 เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มันเป็นตาอวตารลงมา
ว้าย ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันรู้เรื่องแล้วล่ะ ฉันควรทำยังไงดีคาน ไหนบอกจะรีบมาช่วยฉันทันทีที่เกิดเรื่องไง รู้แล้วไงต่อ นายจะทำอะไรต่อ ขอโทษที่ไปช้า ดร.เจคมันคิดการใหญ่กว่าที่คิดไว้มาก เล่นปล่อยไวรัสตัวใหม่เข้ามาในทำลายระบบปฏิบัติการของกระทรวงจนเสียหาย ทำให้รัฐบาลปั่นป่วนหนัก ฉันก็เลยถูกเรียกตัวมาช่วยด่วน เพราะนอกจากฉันแล้วไม่มีใครจัดการกับไวรัสของไอ้ดร.เจคได้เลย ถ้างั้นนายจัดการปัญหาที่กระทรวงไปก่อนเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ฉันเข้าใจแล้ว ยังไงประเทศชาติก็ต้องมาก่อนชีวิตฉันสินะ บ้าที่สุด แล้วแบบนี้จะทำยังไงดี ไม่เป็นไรหรอก ฉันจัดการพร้อมกันได้ ตอนนี้ฉันกำลังเดินทางไปหาเธอแล้วแก้ปัญหาไวรัสไปด้วย เรื่องประเทศชาติก็จะสำคัญ แต่ชีวิตเธอก็ฉันก็ทิ้งไม่ได้ ขอบคุณนายมากมากเลย นายเป็นที่พึ่งเดียวของฉันนะ เพราะฉันเป็นหนึ่งในโลก แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ฉันหนีมาหลบอยู่ในห้องนิรภัย พวกนั้นอาละวาดและพยายามทำลายห้องใหญ่เลย คิดว่าฉันเป็นตัวประหลาด จะมาครองโลกบ้าบออะไรก็ไม่รู้ ถ้าฉันเก่งขนาดนั้นก็ดีสินะ สงสัยจะดูละครกันมากไป ฉันไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะ อืม เธออยู่ในนั้นแหละปลอดภัยดี ห้องกระจกนิรภัยแข็งแรงมาก ระเบิดชนิดไหนก็ทำลายไม่ได้ แต่ดร.เจคก็อยู่รวมกับคนพวกนั้นด้วย เขาเป่าหูทุกคนให้เกลียดฉัน หมอนั่นใช้ร่างโฮโลแกรมในการก่อเรื่องอีกแล้ว ฉันกลัวว่าสิ่งประดิษฐ์ของดร.เจคอาจทำลายห้องนี้ได้น่ะสิ
ไปค่ะแล้วก็ไปอิสตันบูลค่ะแกเป็นใครมาจากไหน
ต่อให้มันใช้ร่างโฮโลแกรมมาปรากฏตัว ก็ใช่ว่าฉันจะจับมันไม่ได้ เธอคอยดูแล้วกัน ฉันคิดอยู่แล้วว่านายจะต้องหาทางจับหมอนั่นให้ได้ ร่างโฮโลแกรมไม่ใช่ตัวจริงของเขานี่นา แล้วนายจะจับยังไง
เดรัจฉานนะคะก็คือมดดำก็เลยบอก
แย่ละ ไอ้ดร.เจคมันรู้แล้วว่าฉันกำลังไปหาเธอ มันส่งยานบินของมันมาก่อกวนการเดินทางของฉัน
โอ้เขามากๆนะแล้วก็แบบ
ฉันคงต้องไปจัดการกับพวกนั้นก่อน
สิ่งอย่างนะคะ
เธออย่าหนีไปไหนนะ อยู่ในนั้นจนกว่าฉันจะไปถึง โอเค นายดูแลตัวเองด้วยนะ รีบๆมานะ ฉันจะรอ นายจะมาจริงๆใช่ไหม อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ
นางสีดาไปเมืองแล้วก็อีก19ปีที่เหลือ